ความดีที่เงียบสงบ ในโลกที่ผู้คนมากมายต่างแย่งชิงพื้นที่เพื่อแสดงตนเสียงดังมักได้เปรียบ ความกล้าหาญมักถูกเฉลิมฉลองและความสำเร็จมักถูกตัดสินจากการได้รับการยอมรับ แต่ในมุมหนึ่งของชีวิตที่เงียบงันยังมีความดีที่เงียบสงบซ่อนอยู่ ความดีที่ไม่แสวงหาการปรบมือไม่เรียกร้องคำชมและไม่ต้องการให้ใครมองเห็น ความดีที่ไม่อวดตัว ความดีที่เงียบสงบคือความดีที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจบริสุทธิ์ โดยไม่ต้องการผลตอบแทนไม่คาดหวังชื่อเสียงไม่อยากได้เครดิต มันคือการยิ้มให้ใครบางคนในวันที่เขาท้อแท้โดยไม่หวังให้เขาจดจำชื่อเรา คือการช่วยเหลือเล็กน้อยในยามวิกฤตแล้วเดินจากไปอย่างเงียบๆคือการอดทนต่อคำกล่าวร้ายโดยไม่โต้ตอบไม่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเราเข้าใจ การกระทำเหล่านี้อาจไม่มีใครเห็นไม่มีใครเขียนถึงไม่มีใครกล่าวขอบคุณ แต่มันปล่อยพลังบางอย่างออกไปพลังของความเมตตาความเข้าใจและความนิ่งที่สะอาด ความดีที่ไม่ต้องมีเวที โลกใบนี้มักชินกับความดีที่ต้องมีเวทีคนที่ทำความดีต้องมีรูป มีโพสต์มีการแชร์มีคนยกย่อง แต่ในทางธรรมความดีแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเปิดเผยหากความดีต้องการคนเห็น มันก็อาจปะปนด้วยความอยากความทะยานความยึดมั่นว่าเราทำ แต่ความดีที่แท้ยิ่งเงียบยิ่งลึกยิ่งไม่ต้องการแสงไฟยิ่งใกล้แสงแห่งธรรม พระพุทธเจ้าเองทรงสอนถึงการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน การให้ทานที่ประเสริฐที่สุดคือทานที่ให้แล้วไม่ติดใจไม่จดจำไม่เอ่ยถึง เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนดินแล้วซึมลงไปโดยไม่เหลือร่องรอย ความดีที่เปลี่ยนโลกโดยไม่ส่งเสียง หลายครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากการชุมนุมใหญ่ ไม่ได้เริ่มจากเสียงตะโกนแต่เริ่มจากหัวใจเล็กๆที่เลือกจะยืนอยู่บนความถูกต้อง แม้จะยืนคนเดียวความดีที่เงียบสงบอาจไม่ได้สร้างปรากฏการณ์ทันที แต่มันแทรกซึมค่อยๆสร้างแรงบันดาลใจเป็นพลังงานเงียบที่เปลี่ยนความเย็นชาให้เป็นความอบอุ่น เปลี่ยนความเฉยเมยให้เป็นความเอื้อเฟื้อโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อผู้กระทำการฝึกฝนให้ใจเป็นผู้ให้ที่เงียบ ความดีที่เงียบสงบไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมันต้องผ่านการฝึกฝนฝึกวางอัตตา ฝึกละความอยากให้คนยอมรับฝึกอยู่กับตนเองอย่างพอใจในความเงียบ เราต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่เราเป็นโดยไม่ต้องเอาใจไปผูกกับคำชมรู้จักค่าของความดีแม้ไม่มีใครรับรู้ เพราะสุดท้ายผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองและธรรมชาติก็ย่อมตอบสนองความดีนั้นในทางของมัน อาจไม่ใช่ด้วยรางวัลแต่อาจเป็นด้วยความสงบของใจ ความดีที่เงียบสงบจึงเป็นความดีที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเวทีไม่มีคำสรรเสริญ แต่มันเต็มไปด้วยคุณค่าเต็มไปด้วยพลังบวกที่ค่อยๆสะสมอยู่ในโลกนี้และมากที่สุด มันสะสมอยู่ในใจของผู้กระทำใจที่ไม่วุ่นวายไม่กระหายไม่อ้างว้างแต่เปี่ยมด้วยความอิ่มและเบาอย่างประณีต เพราะที่สุดแล้วความดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องถูกมองเห็นแค่เราเป็นผู้เห็นก็เพียงพอแล้ว ความดีที่เงียบสงบ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเสียงของความคาดหวังเสียงของการแข่งขัน เสียงของความพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ใครบางคนเห็น จนบางครั้งแม้แต่ความดีก็ยังถูกจับโยนขึ้นเวที ถูกแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งในการแสวงหาการยอมรับ แต่มีความดีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ต้องการเวทีไม่ต้องการผู้ชม ไม่ต้องการเสียงปรบมือนั่นคือความดีที่เงียบสงบความดีที่ไม่ประกาศตัว ไม่ต้องการให้ใครจดจำและไม่ห่วงใยว่าจะมีใครรับรู้หรือไม่ เรามักถูกสอนให้เป็นคนดีแต่ไม่ค่อยถูกสอนว่าความดีบางอย่างนั้น ไม่ต้องพูดไม่ต้องแสดงไม่ต้องโปรโมทมันสามารถเกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย และหายไปในความเงียบโดยทิ้งไว้เพียงผลลัพธ์ที่ดีและใจที่เบา ลองนึกถึงชายชราเงียบๆคนหนึ่งที่ตื่นแต่เช้ามาทำความสะอาดวัดทุกวัน ไม่มีใครรู้จักชื่อเขาไม่มีใครตั้งคำถามว่าเขาเป็นใครเขาไม่ขึ้นเทศไม่สอนธรรมะไม่อวดตัว ไม่พูดว่าตัวเองเป็นคนดีแต่ทุกเช้าพื้นวัดก็สะอาดทุกใบไม้ก็ถูกรวบ ทุกห้องน้ำก็สะอาดพร้อมให้คนใช้และเขายังกลับบ้านด้วยใบหน้าที่สงบอย่างพอใจ สิ่งเหล่านี้คือความดีที่เงียบสงบ ความดีแบบนี้ไม่ต้องการสายตา เมื่อคนเราทำดีโดยไม่ต้องการให้ใครเห็นนั่นคือการยืนบนความดีด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องพึ่งการยืนยันจากใครไม่ต้องให้โลกตัดสินว่าเราดีพอหรือยังเพราะใจเรารู้แล้วว่ามันพอ มันดีมันมั่นคง ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าทรงยกย่องการทำดีที่เรียกว่าสุทาน คือ การให้ทานด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่หวังผลไม่ยึดติดแม้กระทั่งกับความเป็นผู้ให้ การให้เช่นนี้ ไม่ทิ้งร่องรอยของอัตตาไม่หลงตน และไม่ต้องการผู้ชมเพราะแม้ผู้รับก็อาจไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ให้ ความดีที่เงียบสงบแบบนี้ไม่ได้ลดคุณค่าของความดีแม้แต่น้อยตรงกันข้ามกลับยิ่งสูงส่ง เพราะมันหลุดพ้นจากความอยากทั้งหลายไม่ต้องเอาความดีไปผูกกับชื่อเสียงหรือภาพลักษณ์ ความดีที่ไม่ขึ้นอยู่กับคำขอบคุณ บางครั้งเราทำสิ่งดีๆให้ใครสักคนแล้วเขากลับไม่รับรู้ไม่เข้าใจไม่แม้แต่จะกล่าวขอบคุณ เราอาจรู้สึกเจ็บรู้สึกท้อหรือสงสัยว่าแล้วเราจะทำดีไปทำไม แต่นี่แหละคือจุดที่ธรรมะเริ่มส่องแสง เพราะหากใจเราทำดีเพื่อสิ่งตอบแทนเราจะถูกโยกคลอนทันทีที่ผลไม่มาตามต้องการ แต่หากเราทำดีเพราะมันดีทำเพราะใจเราเต็มพร้อมและไม่ติดค้าง ความขอบคุณจากคนอื่นก็ไม่ใช่เงื่อนไขอีกต่อไป เราไม่จำเป็นต้องให้ใครขอบคุณเพื่อพิสูจน์ว่าเราทำดีพอ เราไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นเพื่อยืนยันว่าเรามีค่า เพราะที่สุดแล้วคนที่ควรเห็นคือใจของเราเอง ความดีที่ไม่ทิ้งภาระให้ใจ บางครั้งคนที่ทำดีมากกลับเหนื่อยมาก เพราะใจไปยึดติดกับบทบาทของผู้ให้ จนกลายเป็นผู้แบกโดยไม่รู้ตัวยิ่งเราคาดหวังว่าคนอื่นจะเห็นความดีของเรา เราก็ยิ่งเสี่ยงจะผิดหวังยิ่งอยากให้โลกยอมรับเรายิ่งไม่พอใจกับความเงียบของโลก แต่ความดีที่เงียบสงบนั้นต่างออกไปมันเป็นการทำดีแล้ววางลงทันที เหมือนเทน้ำใส่ดินแล้วปล่อยให้น้ำซึมหายไปโดยไม่ย้อนกลับมาถามว่าน้ำหายไปไหน ไม่มีการรอผลไม่มีการหวังคำชมไม่มีการเอาความดีไปฝากไว้ในใจใคร ทุกอย่างจบในตัวมันเองงามสงบและเบา จิตใจที่ฝึกให้เงียบจะรู้คุณค่าความดีที่เงียบ การเข้าถึงความดีที่เงียบสงบไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกแต่มันเป็นภาวะของใจที่เข้าใจ ใจที่ผ่านการฝึกฝนจนไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องตะโกนไม่ต้องพยายามเป็นอะไร เพราะเพียงแค่เป็นคนดีเงียบๆก็เพียงพอแล้ว โลกภายนอกอาจไม่เคยยกย่อง แต่โลกภายในจะค่อยๆเติบโตงอกงามและเบิกบานอย่างมั่นคง ความดีที่เงียบสงบคือความดีที่ไม่หวือหวา ไม่โดดเด่นไม่ฉูดฉาด แต่มันคือความดีที่มั่นคงยั่งยืนและเย็น เป็นความดีที่ไม่ได้เปลี่ยนโลกทันที แต่เปลี่ยนหัวใจของคนหนึ่งให้เบาขึ้นสะอาดขึ้น และค่อยๆส่งต่อพลังนั้นออกไป แบบเงียบๆ แต่จริงแท้ ใจที่ไม่ติดดี คือใจที่สงบจริง เมื่อเราทำความดีอย่างเงียบสงบใจเราจะสัมผัสได้ถึงความเบา แต่หากเราทำดีแล้วติดในความดีนั้น แม้จะไม่มีผู้ชมแต่ใจยังคงเสพความเป็นผู้ดี เราก็ยังไม่อิสระ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า การยึดติดในความดีก็เป็นบ่วงชนิดหนึ่ง หลายคนฟังแล้วอาจสะดุดก็เราทำดีทำถูกแล้วทำไมถึงไม่ควรยึด แต่คำตอบอยู่ตรงนี้ เพราะแม้ความดีจะเป็นสิ่งประเสริฐแต่หากใจไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้อง เป็นผู้ดีตลอดเวลาใจก็จะเกิดแรงกดดันความกลัวจะผิดพลาด ความไม่ยืดหยุ่นความยึดมั่นในตนว่าข้าคือคนดี และทั้งหมดนั้นจะย้อนกลับมาสร้างความทุกข์อย่างเงียบงัน ธรรมชาติผู้เป็นครูของความดีที่เงียบงัน ลองมองธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาไม่เคยประกาศว่าข้ากำลังให้เงา ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงทุกวันไม่เคยเรียกร้องคำขอบคุณ สายน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านไม่เคยถามว่าเจ้าจะยกย่องข้าหรือไม่ ธรรมชาติทำหน้าที่ของตนอย่างสงบเย็นและยาวนาน ความดีที่แท้ก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเราทำดีด้วยจิตใจที่ปล่อยวางเหมือนสายลม เราไม่ต้องการให้ใครจำชื่อเรา แค่โลกยังหมุนต่อด้วยพลังความดีเล็กๆที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งก็เพียงพอ ความเงียบที่พูดได้ดังกว่าคำพูด ในสังคมที่เสียงดังมักได้เปรียบผู้คนอาจหลงลืมพลังของความเงียบ แต่ผู้ที่อยู่กับธรรมจะรู้ว่าความเงียบที่เปี่ยมด้วยสติและเมตตานั้นส่งเสียงได้ไกลกว่าคำพูด ใครบางคนที่นิ่งแต่มีเมตตา เขาอาจไม่พูดธรรมะแต่เขาคือธรรมะที่เดินได้ เขาอาจไม่เทศนาแต่การอยู่ของเขากลับทำให้คนรอบข้างเย็นลงสงบขึ้นและวางลงได้มากขึ้น แบบนี้แหละคือความดีที่เงียบสงบ ไม่ใช่แค่การทำอย่างเงียบ แต่คือการเป็นอย่างเงียบ และอยู่อย่างไม่รบกวนใคร เบาสบายแต่ลึกซึ้ง เมื่อความดีไม่ได้ผูกติดกับการยืนยันจากภายนอก เมื่อเราทำดีแล้ววาง ใจจะเริ่มเบา เบาจนเหมือนเราไม่ต้องเป็นอะไรอีกต่อไป ไม่ต้องเป็นคนดีไม่ต้องเป็นผู้ให้ไม่ต้องเป็นผู้เสียสละ แต่เพียงแค่เราเป็นด้วยใจที่สะอาด ความดีที่เงียบสงบเช่นนี้ไม่ใช่ความดีของภารกิจ แต่เป็นความดีของธรรมชาติภายใน ที่พร้อมให้พร้อมเข้าใจและพร้อมถอยอย่างพอดี ไม่เร่งไม่แข็งไม่เคร่ง แต่นุ่มลึกและยั่งยืน ความดีที่เงียบสงบในตอนนี้คือการเดินลึกเข้ามาในใจผู้ทำ ไม่ใช่แค่เงียบภายนอกแต่เงียบในใจ ไม่ใช่แค่ดีต่อคนอื่นแต่ดีต่อใจตัวเอง เพราะที่สุดของความดี ไม่ใช่การให้มากที่สุดแต่คือการให้โดยไม่มีอะไรเหลือติดค้างในใจเลย และเมื่อเราทำได้เช่นนี้ ทุกความดีจะกลายเป็นธรรมชาติ และใจเราจะกลายเป็นบ้านของความสงบอย่างแท้จริง พลังของความดีที่ไม่ต้องแสดงตัว ในโลกที่อะไรอะไรก็ต้องมีตัวตนมีหน้ามีชื่อมีจำนวนไหลมีคำยกย่องเราอาจหลงลืมไปว่า สิ่งมีพลังที่สุดบางอย่างในชีวิตกลับไม่เคยแสดงตัวเลย แสงแดดยามเช้าไม่เคยตะโกนว่ามันอบอุ่น แรงโน้มถ่วงไม่เคยประกาศว่ามันค้ำจุนโลก และความดีแท้ ก็มักไม่เคยเดินมาบอกว่าข้าคือความดี แต่เรารับรู้มันได้ เรารู้สึกได้ จากความรู้สึกที่เบาขึ้นสว่างขึ้นและปลอดภัยขึ้น เหมือนการได้อยู่ใกล้คนที่มีเมตตาโดยไม่ต้องพูดคำว่าเมตตาเลยแม้แต่คำเดียว บางความดีไม่จำเป็นต้องรู้ว่าใครทำ มีครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสเรื่องทานที่บริสุทธิ์ ว่าคือการให้โดยไม่ติดในผู้ให้ผู้รับและสิ่งที่ให้ คือให้โดยไม่มีตัวตน คือทำดี โดยไม่ยึดว่าเป็นของใคร บางคนหว่านเมล็ดพืชไว้ในป่า โดยไม่ต้องการรู้ว่าใครจะเก็บผลนั้นไปกิน ไม่ต้องการรูปไม่ต้องการคำขอบคุณ แค่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างได้เติบโต แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว และบางครั้งความดีที่เงียบสงบเช่นนี้ กลับกลายเป็นรากของต้นไม้ใหญ่ แม้มองไม่เห็นแต่คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงทั้งต้น ความดีที่เงียบสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ บางคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าไม่แสดงตัวเท่ากับ อ่อนแอ ว่าไม่พูดเท่ากับไม่มีอะไรจะพูด แต่จริงๆแล้วการเงียบอย่างมั่นคงเป็นการแสดงพลังรูปแบบหนึ่ง พลังของคนที่ไม่ต้องแข่งขัน พลังของคนที่ไม่ต้องลุกขึ้นเพื่อเอาชนะใคร แต่เลือกอยู่อย่างมั่นใจว่าสิ่งที่ทำมีคุณค่าแม้ไม่มีคนเห็น คนที่อยู่กับธรรมะมานานจะรู้ว่า ความดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องเร่งเร้า เพราะความดีแท้จะค่อยๆซึมลึกเหมือนน้ำค้างยามเช้า ไม่ต้องเทไม่ต้องสาด แต่มันหล่อเลี้ยงชีวิตได้ลึกและนานกว่า อยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกกลืน โลกภายนอกอาจเรียกร้องให้เราตะโกน เรียกร้องให้เราพิสูจน์ เรียกร้องให้เราทำดีแล้วบอกว่าทำ แต่ใจที่ฝึกแล้วจะไม่หลงตาม เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่า ความดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องแข่งกันทำ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเปรียบเทียบ และไม่จำเป็นต้องบอกใคร เรายังสามารถอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ต้องยอมให้โลกนี้ลากเราไป เราสามารถทำดีโดยไม่หวังให้โลกตอบแทน เราสามารถนิ่งแต่มั่นคง เบาแต่ไม่เปราะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ความดีที่เงียบสงบไม่ใช่เพียงการไม่พูด แต่คือภาวะของใจที่มั่นคงพอจะไม่ต้องแสดง คือการทำดีแล้วปล่อยให้มันกลายเป็นรอยยิ้มเล็กๆในใจเราเอง ไม่ติดไม่อยากไม่รอ และเมื่อเราดำเนินชีวิตเช่นนี้ไปนานๆ เราจะพบว่าความดีที่แท้ไม่ต้องการการยืนยัน เพราะเพียงใจเราสงบใจเรารู้ก็พอ